วันหยุดยาวค่ะนักท่องเที่ยวและประชาชนชาวเชียงใหม่พาครอบครัวรวมถึงบุตรหลานขึ้นรถไฟไปเที่ยวในระยะสั้นค่ะชมธรรมชาติและชมอุโมงค์ขุนตาลค่าโดยสารแสนถูกมากเลยค่ะคุณผู้ชมผู้ใหญ่สิบห้าบาทเด็กคนละแปดบาทค่ะ ช่วงวันหยุดประชาชนและนักท่องเที่ยวพาครอบครัวขึ้นรถไฟจากสถานีเชียงใหม่ไปเที่ยวยังอุโมงค์ขุนตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางโดยเที่ยวแรกออกจากสถานีเชียงใหม่ในเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีและเที่ยว แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีปลายทางกรุงเทพมหานครรวมถึงขบวนท้องถิ่นเชียงใหม่นครสวรรค์รถออกจากสถานีเชียงใหม่ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งการรถไฟคิดค่าโดยสารเส้นทางเชียงใหม่สถานีขุนตาลผู้ใหญ่คนละสิบห้าบาทส่วนเด็กคนละแปดบาทเท่านั้นค่ะซึ่งเป็นเส้นทางระยะสั้นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดที่พ่อแม่พาบุตรหลานนั่งรถไฟไปเที่ยวระยะสั้นราค่าโดยสารถูกไปได้ทั้งครอบครัวเชียงใหม่ขุนตาลไปกลับสะดวกและตลอดสองข้างทางนั้นก็จะได้ชมธรรมชาติและต้นไม้เขียวขจีหลังที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีฝนตกลงมาด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะยังได้ชมสะพานขาวทาชมพูอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนที่ข้ามลำน้ำแม่ทาที่มีความสวยงามและผ่านสนามกอล์ฟค่ะและปลายทางสถานีขุนตาลชมอุโมงค์และถ่ายภาพเป็นที่ระลึกขากลับก็ ก็มีการรอนั่งรถไฟกลับเชียงใหม่หรือว่าพิเศษกว่านั้นหน่อยมีญาตินำรถไปรอรับที่ขุนตาลเลยอ่า
ครับก็เป็นเส้นทางยอดนิยมนะฮะสมัยก่อนตอนนั่งรถไฟอยากให้ถึงช่วงนี้เร็วๆอยากเข้าถ้ำนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งนอกจากนั้นบนรถไฟเนี่ยก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เอาอาหารมาขายนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับข้าวเหนียวไก่ทอดน้ำดื่มต่างๆนะครับก็ทานง่ายทานสะดวกราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะฮะยุติธรรมส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าก็กลับมามีรายได้ครับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยมีเส้นทางแบบนี้บริการทุกวันเลยนะครับ
อืม
ไปสัมผัสชีวิตแบบ slow life นิดนึงนะ
ใช่ค่ะเที่ยวแบบนั่งรถไฟเนี่ยมันเป็นอะไรที่ก็ได้อีก
นะครับ ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะไม่เหมือนเวลาเราขับรถไปเองหรือว่า
ใช่ ใช่
นั่งรถทัวร์อะไรไป